สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Marvel X Channel นะครับใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะฮะวันนี้ฟุกก็เลยจะพามาทำเมนูแฮ่กึ๊นกุ้งนะครับบอกเลยว่าวันนี้ทำง่ายมากๆนะคะวัตถุดิบก็มีไม่เยอะนะครับว่าแต่ทำยังไงนะคะตามมาดูได้เลยครับ วัตถุดิบของเรานะคะมีดังนี้นะครับ กุ้งนะครับใครจะใช้เป็นกุ้งขาวแบบฟุกก็ได้นะครับ1กิโล หมูสับติดมันนะครับหมูบดนะครับแล้วก็ตัวมันหมูนะครับนี่ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส พริกไทย น้ำมันงา ไข่ไก่1ฟอง แป้งข้าวโพด แล้วก็น้ำตาลนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มแรกนะครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราไปแกะกุ้งกันก่อนนะครับ นะครับขั้นตอนแรกนะครับแกะหัวกุ้งออกก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับใช้มีดเล็กนะครับค่อยๆเลาะ ออกมานะครับ หรือใครถนัดแบบว่าแกะลอกออกเลยก็ได้นะครับเอาที่สะดวกได้เลยนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเรานำเนื้อหมูและมันหมูนะครับมาปั่นรวมกันแบบนี้ได้เลยนะครับปั่นให้เข้ากันเป็นเนียนเป็นเนื้อเดียวกันได้เลยนะครับ นะครับเมื่อเราได้ตัวเนื้อหมูแล้วนะครับเราก็เอาออกมาใส่จานไว้ได้เลยนะครับ ตัวเนื้อหมูนะครับก็จะมีความแบบเด้งๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้เรานำตัวกุ้งนะครับที่เราปอกเปลือกนะครับแล้วก็เอาหัวออกแล้วเนี่ยเข้ามาปั่นได้เลยตัวเนื้อกุ้งเราจะไม่ได้ปั่นจนเป็นเนื้อเนียนละเอียดนะครับเราจะปั่นแบบเอาพอหยาบๆเพื่อให้ตัวเนื้อกุ้งนะมีความแบบว่าเป็นชิ้นอยู่บ้างเพื่อเวลากัดไปเนี่ยจะได้มีความแบบเด้งสู้ฟันนะครับ เนื้อกุ้งก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับจะมีความเป็นชิ้นอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรานำมาผสมกันได้เลยครับ
แล้วก็จากนั้นนะครับปรุงรสด้วยนะครับซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา น้ำตาลทราย พริกไทยป่นนะครับ จากนั้นก็นวดให้ทั้งสองเนี่ยเข้ากันเลยนะครับ นวดให้ทุกอย่างเข้ากันได้เลยนะครับ
หลังจากที่เราผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับให้เรานำไปหมักนะครับไว้ในตู้เย็นประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับแลบไว้อย่างนี้ได้เลย
เมื่อเราตัดแผ่นเต้าหู้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับให้เราใช้แป้งจุ่มน้ำแล้วก็ทาให้ทั่วแผ่นเต้าหู้เลยนะครับ เสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับให้มันขึ้นใสๆแบบนี้แล้วเราก็ ค่อยๆนะฮะว่าเราจะเริ่มทาจากจุดไหน เทคนิคการห่อนะครับให้เราตัดแผ่นเต้าหู้นะครับออกเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะหลังจากนั้นก็ทานะฮะชุบน้ำสักหน่อยนะครับเพื่อให้ตัวฟองเต้าหู้นิ่มลงนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวไส้เราลงไปได้เลยนะครับใครอยากทำขนาดใหญ่หรือว่าขนาดเล็กได้หมดเลยนะครับแล้วแต่เอาที่เราชอบได้เลยนะฮะ จากนั้นก็ค่อยๆม้วนเข้ามานะครับ ต้องค่อยๆทำนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเต้าหู้ขาดนะครับ พอเราทบมาหนึ่งชั้นอย่างนี้เราก็บีบๆจัดทรงนะครับ จัดแผ่นเต้าหู้ให้มีความแบบว่าเรียบขึ้นมาหน่อยนะครับตรงปลายเราก็ใช้ไข่นะครับ เพื่อให้ตัวแผ่นแป้งแผ่นเต้าหู้มันติดกันนะฮะ จากนั้นก็ม้วน นี่เรียบร้อยนะครับได้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันนะครับ
เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันนะครับจะใช้เวลานึ่งประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันจ้า เสร็จแล้วนะครับพอเรานึ่งครบ10 นาทีแล้ววิธีการเช็คให้เราใช้ส้อมนะครับจิ้มลงไปดูนะครับจะสังเกตได้ว่าเนื้อมันมีความเด้งนะครับเนี่ยพอมันเหมือนเริ่มแข็งนิดนึงมีความเด้งเนี่ยก็คือสุกเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปหั่นกันนะครับแล้วนำไปทอดกันต่อจ้า หลังจากที่เราตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาแฮกึนที่เราหั่นเป็นชิ้นเนี่ยลงไปทอดให้กรอบได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูแฮกึนกุ้งนะคะเห็นไหมครับครูบอกแล้วว่าทำง่ายมากวัตถุดิบก็ไม่เยอะนะครับช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะใครอยากจะเอาเมนูนี้ไปลองทำทานกันบ้างนะครับก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยหรือว่าใครอยากจะเอาไปทำขายนะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวฟุกชิมให้ดูนะครับ อร่อยมาก เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ